ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่ติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครและอย่ากดลิงก์แปลกๆนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันวันนี้ เราจะมาทำนาย random นะครับ เสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคย โดยวันนี้ ผมจะเลือกใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมดูตามแนวตะวันตกนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเออ ว่ากันไปตามหน้าไพ่ว่ากันไปตามตำราเลยแบบนี้นะครับ ทำใจสบายๆนะครับ การเสี่ยงทายนี้ไม่ใช่การฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนี้ แต่เป็นการพยากรณ์อนาคตพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดดูแนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้ของสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น เออ เสี่ยงทายกันแล้วมารอดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ โอเค ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีมหาศาลที่กำลังจะเกิดกับคุณ เออ มาน้อมรับพลังงานดีๆกันไปด้วยกันนะครับ ย้ำว่าการเสี่ยงทายนี่คือการพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ เออ น้อมรับพลังงานดีๆไว้อย่างน้อยเป็นกำลังใจก็ยังดี ความโชคดีมหาศาลที่กำลังจะเกิดกับคุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหกถ้วย Six of Cups ใบนี้เป็นไพ่ที่โดดเด่นของความเป็นมิตรภาพเก่าๆ เพื่อนเก่าที่คบกันมายาวนานอะไรแบบนี้นะครับ เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเก่าเสมอไปก็ได้ ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันแล้วอยู่ในชีวิตกันแล้ว แต่ไม่ค่อยได้เจอกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่มันจะเด่นจริงๆที่เพื่อนเก่า สมัยทำงานสมัยเรียนหรือแม้แต่คนเก่าๆ บางตำราถ้าดูดวงความรักใบนี้เป็นไพ่แฟนเก่า แต่อันนี้ผมจะยกแยกไว้ไม่ใช่นะมองว่าไม่ใช่เพราะจะเป็นความโชคดีที่จะกลับมานะ แต่ก็ไม่แน่นะ บางคนที่แฟนเก่าจบกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันอยู่ อันนั้นก็เป็นข้อยกเว้นถ้าไม่ได้โกรธกันแปลว่าอาจจะกลับมาให้คุณประโยชน์ได้ แต่ถ้าใครโกรธกันแล้วก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาแยกย้ายกันไปนะครับ แล้วแต่กรณีนะ ผมมองว่าเป็นเพื่อนเก่ามากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมัยเรียนหรือเพื่อนที่ทำงานเก่า หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันโดยตรงแต่เคยร่วมงาน เคยประชุมสัมมนา เคยสังสรรค์สิ่งใดๆสักอย่าง เคยมีอีเวนต์ร่วมกันแบบนี้ เขาจะมาให้โชคดีกับคุณหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันสิครับ เพื่อนเก่าคนนี้หรือหลายคนก็ได้นะเออ จะนำสิ่งดีมาให้คุณหรือเปล่าและคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีดินน้ำลมไฟราศีต่างๆนี้ไม่ต้องไปล็อกสเปคไม่ต้องซีเรียสนะครับดูได้ทุกธาตุดูได้ทุกราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด การเสี่ยงทายก็คือการเสี่ยงทายเออดูได้ทุกท่านไม่มีพิษไม่มีภัยโอ้โห Devil ไพ่เจ้าปีศาจออกมา Devil ความอิ่มหนำสำราญอิ่มเอมทางโลกชัดเจนคุณมีโอกาสได้นะทั้งชื่อเสียงเงินทองเมตตามหานิยม Devil ออกมาทำนายในทางที่ดีก่อนนะ Devil เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายเอาทางที่ดีก่อนคือคุณมีโอกาสอิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่ในทางโลกทางโลกคืออะไรก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วของกินของใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับตัณหาราคะกามารมณ์ใดๆก็แล้วแต่แต่ในทางลบก็ต้องเตือนกันนิดหน่อย Devil เนี่ยถ้าเผลอให้มันครอบงำควบคุมจิตใจลุ่มหลงมัวเมานะมันจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมาได้ก็ต้อง balance ดีๆถ้าเราควบคุม Devil ได้เราจะเป็นคนมหาเสน่ห์ที่มีความอิ่มเอมทางโลกอย่างสูงสุดเรียกว่ามีความสุขอย่างมีสติมีความสุขอย่างมีสตินะครับประมาณนี้มาดูกันต่อนะครับแล้วก็ หกถ้วย Devil หรือเพื่อนเก่าจะแอบชอบคุณเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาขยายความกัน เพราะโชคดีมหาศาลที่จะเกิดขึ้นเรายังไม่ได้ confirm ว่ามันจะเกิดขึ้นในทิศทางใดนะอาจจะเป็นการเงินการงานแม้แต่ความรักดีๆหรือจะมาพร้อมกันทุกอย่างเลยก็เป็นไปได้ โอ้โห The Sun ไพ่พระอาทิตย์ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลออกมาแล้วน้อมรับพลังงานนี้ไว้เลยรับไว้เป็นกำลังใจเป็นอย่างน้อยผมรับด้วยคนไพ่ดีๆขนาดนี้ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลไม่ได้ออกบ่อยๆ The Sun ปรากฏแล้วแปลว่าโชคดีมหาศาลที่จะเกิดกับคุณสามารถเกิดขึ้นได้จากทุกทิศทุกทางจากทุกผู้คนและเป็นไปได้ในทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้แต่สิ่งใดที่คุณคาดหวังอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จน้อมรับไว้นะครับแม้ว่าสิ่งที่คุณหวังอาจจะยังไม่เกิดขึ้นอย่าลืมว่านี่คือการพยากรณ์อนาคตพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่ได้เกิดใบนี้ออกมาตำราสากลว่าไว้ว่าสิ่งดีๆมีโอกาสเกิดขึ้นถึงจะยังไม่เกิดตอนนี้ก็แปลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นรับไว้เป็นกำลังใจไม่เสียหาย The Sun มาแล้วโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยคนมารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะครับอืม ความอิ่มหนำสำราญความร่ำรวยแม้แต่ความสุขทางใจบางประการที่คุณต้องการมีโอกาสเกิดขึ้นนะ แม้ว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในบางท่านหรือบางท่านได้รับแล้วตอนนี้เออในขณะที่คุณดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้บางท่านโชคดีแล้วตอนนี้เออบางท่านกำลังจะโชคดี ท่านใดที่มีปัญหาอยู่ไม่ต้องกลัว The Sun มาขนาดนี้แปลว่าปัญหาจะคลี่คลายได้นะครับแล้วก็อืม มี The Sun แล้วจากนี้ไปจะมีไพ่อะไรก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ โอ้หกดาบ Six of Swords ไพ่ดาบบางใบเป็นไพ่อุปสรรคหกดาบนี้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยคือทางไกล แต่ถ้าไม่มองทางไกลเป็นอุปสรรคทำนายดีว่าคุณจะมีโชคดีจากทางไกล การล่องเรือข้ามแม่น้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรแบบนี้ตามหน้าไพ่ทำนายกันตามตรงตามตำราสากลหกดาบว่าไว้ว่ามีโอกาสได้รับโชคดีจากทางไกล หรือเดินทางแล้วได้โชค หรือคนไกลจะมาหา การที่คนไกลจะมาหานี้ต้องย้ำว่าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วนะ มีตัวตนจริงๆ จับต้องได้สัมผัสได้รู้จักกันเป็นอย่างดี ไอ้แบบคนไกลที่เป็นต่างชาติใครก็ไม่รู้ทักมาจีบทักมาให้ความหวังชวนคุยอย่าไปคุยนะครับ ระวังโดนหลอกนะเออ ต้องรู้จักกันแล้ว มีตัวตนจริงๆ เขาหรือเธออาจจะไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพื่อศึกษาต่อทำงานอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่คนทางไกลจะติดต่อกลับมา และเป็นคนทางไกลที่รู้จักกันแล้วดังกล่าว เพื่อนเก่าที่ไปอยู่ทางไกลก็ได้เช่นกัน ย้ำเลยว่าต้องเป็นคนที่รู้จักกันแล้วเท่านั้น ใครไม่รู้จักทักมาคุยทักมาตีสนิทอย่าไปคุยนะครับ โอเค ไปดูกันต่อแล้วก็อืม พลังงานดีๆแบบนี้เชื่อมั่นใน The Sun มี The Sun แล้วใบอื่นก็ชิวๆแล้วล่ะ ชิวจริงด้วย ราชาไม้เท้าเอ้ย คุณจะมีโชคด้านการงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้โชคนะ หรืออย่างน้อยถ้าการงานไม่โดดเด่น คุณจะไปได้โชคดีด้านอื่นแทน เช่นการได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้สิ่งดีๆจากความเสน่หา ความเสน่หาไม่ได้หมายถึงชู้สาวตาหาราคะกามารมณ์เท่านั้น ความเสน่หาหมายถึงการรักการชอบเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานก็ได้อะไรแบบนี้เอ็นดูแบบพี่น้องก็ได้เช่นกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค และถ้ามองในเรื่องการงานโดยตรง คุณมีโอกาสจับโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ถ้าคุณทำงานประจำคุณมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่มีโอกาสเลื่อนขั้น ถ้าคุณทำงานอิสระหรือค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ไม่ธรรมดาและธาตุไฟก็เด่นเช่นกัน อืม คุณเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟอยู่หรือเปล่า แต่ย้ำนะว่าธาตุใดราศีใดดินน้ำลมไฟราศีใดก็ดูได้ทั้งนั้นนะครับ นี่คือพลังงานรวมนะ เป็นการเสี่ยงทายโดยรวมแล้วก็ โอ้ยกราบสาธุไพ่ ราชินีไม้เท้าไพ่คู่ออกมาแล้ว เอ้ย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  เมื่อกี้ราชาไม้เท้าแล้วมีราชินีไม้เท้าตามออกมาติดติดเปิดกันเห็นเห็นนะหน้าไพ่ขนาดนี้บ่งบอกชัดเจนว่า อย่างแรกนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณมาก นี่คือความหมายในทางทั่วๆไปในทางการงาน และอย่างที่สองลืมไม่ได้เมื่อไพ่คู่ออกมาแปลว่าคุณมีโอกาสเจอคู่แท้ คู่ทางจิตวิญญาณ หรือคู่ที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลกัน ไม่ธรรมดาวันนี้มี The Sun เริ่มต้นมาด้วย The Sun นะครับ ความโชคดีมหาศาล แถมมีไพ่คู่ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า เป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ดีๆจากการงาน เพื่อนร่วมงานอาจจะกลายเป็นคนสนิท คนสนิทกลายเป็นคนรักพัฒนากันตามลำดับขั้นแล้วแต่คนนะ ไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ทุกคู่นะ ย้ำเลย บางท่านอยากอยู่โสดแปลว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมาส่งเสริม คนที่อยากมีคู่มีโอกาสได้คู่ คนที่มีคู่แล้วแปลว่าคู่ของคุณจะมีความสุขดีเป็นอย่างยิ่ง อ้าวรับไว้เลย ผมรับด้วยคนเช่นเคยพลังงานดีๆแบบนี้เราไม่พลาดนะครับ อืม ดูไปยิ้มไปเลยพลังงานดีๆแบบนี้ รับไว้อย่างน้อยเป็นกำลังใจที่ดี การดูดวงไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต ดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งเป็นแนวทางนะ ดูเป็นแนวทาง ดวงดีแล้วที่เหลือคุณต้องไปใช้ชีวิตด้วยตนเอง ไปทำคุณงามความดีด้วยตนเองนะครับ อืม ดูดวงไว้เป็นกำลังใจ หรืออย่างน้อยเพื่อความบันเทิงก็ได้อะ เออ นะ เพลินๆ ดวงดีจะได้มีกำลังใจไปทำสิ่งดีๆ ไปทำคุณงามความดีนะครับ แล้วก็ โอ้โหแปดไม้เท้า เฮ้ยไพ่การงานและธาตุไฟเด่นมากวันนี้ เป็นคนมีไฟเป็นคนกระตือรือร้น คุณมีโปรเจกต์ใดๆในหัว คุณอยากทำอะไรเต็มไปหมดตอนนี้ ทบทวนจัดลำดับดีๆ คุณมีโอกาสก้าวหน้านะ จัดลำดับความคิดดีๆ จัดระเบียบสิ่งที่ทำดีๆ ลำดับความสำคัญของการงานตอนนี้ว่าอะไรสำคัญมากน้อยเรียงลำดับให้ดี คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แปดไม้เท้า Eight of Wands ตามตำราสากลว่าไว้การพุ่งทะยานตามภาพนี้ ไม้เท้าแปดอันพุ่งทะยาน ใบนี้ความหมายตรงๆตัวเลยคือ ความสำเร็จความพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วทันใจด้วย ทำนายด้านการงานแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จการงานอย่างสูงสุดและรวดเร็วทันใจ และถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เมื่อกี้อดไม่ได้แม่ ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้าแถมแปดไม้เท้า ถ้าไพ่คู่ออกมาแถมแปดไม้เท้าขนาดนี้ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะคืบหน้าอย่างรวดเร็วได้ด้วย เออ ไม่ธรรมดานะครับ การงานก็มีโอกาสดี พองานดีเดี๋ยวเงินดีตามเองคุณไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินนะ ก้าวหน้าแน่นอน ใครลงทุนอะไรไว้มีโอกาสก้าวหน้า และโดดเด่นความสัมพันธ์มีโอกาสคืบหน้าเร็วด้วย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน แบบกัลยาณมิตร แบบคนรู้จักคนรู้ใจหรือคู่รักคู่ครองก็แล้วแต่ เอาว่าใบนี้มาก้าวหน้า ประกบกับ The Sun ก้าวหน้าสุดๆ The Sun แปดไม้เท้า ดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วโชคดีมหาศาลจะเกิดกับคุณ เกิดมากเกิดน้อย เกิดเร็วเกิดช้า เดี๋ยวรู้กัน เออ รอดูกันนะครับ ดวงดีมาแล้ว ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติของคุณ ถ้าดวงดีแล้วนั่งเฉยๆก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เราย้ำอยู่เสมอ เออ ดูดวงแบบไม่งมงาย ดูเป็นเหตุเป็นผล ดูเป็นแนวทาง ดวงดีแล้วอย่าลืมไปปฏิบัติดีด้วยนะครับ โอ้โหหายห่วงวันนี้ ไม้เท้าเพียบเลย หก ไม้เท้า six of wands ใบนี้ทราบกันดีคนที่ดูไพ่เป็นประจำ Victory ไพ่แห่งชัยชนะประสบความสำเร็จ มีทั้ง หก ไม้เท้าทั้ง แปด ไม้เท้าทั้ง The Sun คุณครับ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลอยู่แค่เอื้อม บางท่านประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยณเวลานี้ บางท่านกำลังเฉลิมฉลองอยู่ บางท่านกำลังพัฒนาไปอีกขั้น หรือบางท่านที่กำลังรอคอยสิ่งใดๆอยู่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด The Sun แปด ไม้เท้า หก ไม้เท้าดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วโอ้แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย แต่ต้องเปิดให้ครบนะครับ สิบ ใบเป็นอย่างน้อยอ่าขออีกสองใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค อีกสองใบ โอ้โหสองไม้เท้า ไม้เท้าเพียบเลยวันนี้ การงานเด่นมาก ความคาดหวังเด่นมาก โปรเจกต์เด่นมาก สิ่งใดๆที่คุณ plan ไว้เด่นมาก สองไม้เท้าวิสัยทัศน์ของคุณจะส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้า เอ้า มาดูกันต่อ ใบที่สิบจะบอกอะไร ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ มาดูใบที่สิบ ส่งท้ายวันนี้นะครับ การดูปกติของเราก็จะเปิด สิบ ใบโดยประมาณนะครับ อาจจะบวกลบได้บ้างแล้วแต่ความเหมาะสม แต่เราจะใช้ สิบ ใบโดยประมาณ อ่า โอ้โห หนึ่งดาบ ยินดีด้วย คุณมาถูกทางแล้ว คุณเป็นคนขยันขันแข็งมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังจริงใจ ความจริงจังมุ่งมั่นของคุณจะนำพาไปสู่ความสำเร็จทั้งปวง วันนี้หนึ่งดาบ The Sun แปดไม้เท้า หกไม้เท้า และสารพัดไพ่ดีๆอื่นๆ วันนี้ไม่มีไพ่เสียเลยนะครับ ไม่มีไพ่เสียเลย เห็นเห็นตามนี้เห็นพร้อมกัน คุณโชคดีแล้ว โชคดีมหาศาลกำลังมาเยี่ยมเยือนคุณในไม่ช้านี้ บางท่านประสบความสำเร็จแล้ว บางท่านกำลังจะประสบความสำเร็จ ทำใจให้สบายเข้าไว้ ยิ่งอารมณ์ดี ยิ่งดึงดูดความสำเร็จนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ